และนี่คือกราฟ Panini WCCF Dirk Kuyt ปี 2005-2006 ฤดูกาลสุดท้ายภายใต้สีเสื้อของเฟเยนูร์ดหลังจากการฉายฟอร์มอย่างโดดเด่นทั้ง 3 ฤดูกาลจนได้ปลอกแขนกัปตันทีมมาสวมใส่ และฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจ้าตัวเพราะเขาทั้งยิงทั้งแอสซิสต์จนได้กลายเป็นนักเตะที่ทำประตูมากที่สุดในลีกประจำฤดูกาลปี 2004-2005 แต่ถึงแม้จะมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่าง Dirk Kuyt เฟเยนูร์ดก็ยังไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์อะไรมาประดับสโมสรได้เป็นอีกหนึ่งปีที่น่าเสียดายแต่ในวันนี้เราจะมาดูและมาเอาใจช่วย Dirk Kuyt ว่าฤดูกาลสุดท้ายกับเฟเยนูร์ดมันจะลงเอยแบบไหนและเขาเองจะสามารถทำตามความฝันด้วยการคว้าแชมป์ได้หรือไม่วันนี้ได้รู้อย่างแน่นอนและการ์ด Panini WCCF Dirk Kuyt ปี 2005-2006 ฤดูกาลสุดท้ายภายใต้สีเสื้อของเฟเยนูร์ดใบนี้ปัจจุบันยังพอหาได้ตามกล่องการ์ดมือสองหรือว่ากลุ่มการ์ดต่างๆในอินเทอร์เน็ตและถึงแม้อายุอานามของการ์ดจะผ่านมามากกว่า 20 ปีแต่ก็ยังพอหาได้แถมยังมีราคาที่ย่อมเยาใครที่หลงรัก Dirk Kuyt เนี่ยก็ไปหาจับจองมาไว้ในคอลเลกชันกันได้เลย หลังจากโชว์ฟอร์มอันน่าประทับใจในฤดูกาลที่แล้วได้อย่างยอดเยี่ยมจนกลายเป็นนักเตะที่ถลุงประตูมากที่สุดในลีกด้วยจำนวนถึง 29 ประตูทำให้ในซัมเมอร์ Dirk Kuyt ได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ในเกาะอังกฤษอย่างหงแดง liverpool และนิวคาสเซิลที่ได้มีการยื่นข้อเสนอและส่งคนมาเจรจาพูดคุยถึงข้อตกลงในการคว้าตัวเขาไปร่วมทีมแต่ Dirk Kuyt เองก็ยังคงเลือกอยู่ต่อกับเฟเยนูร์ดในฤดูกาลปี 2005-2006 เพื่อพิจารณาข้อตกลงต่างๆและคว้าแชมป์ให้กับเฟเยนูร์ดสักถ้วยก่อนย้ายออกไปและเราจะมาเริ่มฤดูกาลปี 2005-2006 กันเลย Dirk Kuyt เองในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงที่ท็อปฟอร์มมากที่สุดครั้งหนึ่งของอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวหลังจากระเบิดฝีเท้าอันน่าเหลือเชื่อทั้ง 3 ฤดูกาลภายใต้สีเสื้อของเฟเยนูร์ดทำให้ยังคงได้รับความไว้วางใจให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมเพื่อไปคว้าแต้มและไต่เต้าไปจนถึงแชมป์ลีกสูงสุดให้ได้เปิดลีกขึ้นมาถือว่าทีมอย่างเฟเยนูร์ดก็สามารถทำผลงานได้อย่างสวยงามโดยพวกเขาสามารถชนะ 6 นัดรวดได้ติดต่อกันแถม Dirk Kuyt ผู้เป็นกัปตันทีมทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ทั้งจ่ายทั้งมีส่วนร่วมภายในเกมเหล่านี้เป็นว่าเล่นและก็ยังเป็นอีกครั้งที่เขานั้นได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้นเกมลากยาวจนจบ 90 นาทีของการแข่งขันทุกนัดรวมถึงยังได้เล่นในตำแหน่งกองหน้ามากมายไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าหน้าต่ำปีกซ้ายปีกขวาหรือบางครั้งก็อาจจะถูก drop ลงมาเล่นตรงมิดฟิลด์ทางด้านขวาก็เคยไปยืนมาแล้ว แต่ Dirk Kuyt เองก็ไม่เคยจะปริปากบ่นหรือว่างอแงเลยสักครั้ง แถมเขายังเล่นออกมาได้เต็มประสิทธิภาพ จนกลายเป็นที่รักของโค้ชและแฟนบอลไปแบบง่ายดายและนอกจากกองหน้าสุดเจ๋งอย่าง Dirk Kuyt ก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมมากมายที่ช่วยกันอย่างเต็มที่แบบขยันขันแข็ง เพื่อการคว้าถ้วยรางวัลสักใบไปประดับให้กับสโมสร ทั้งช่วยกันขึ้นเกม เชื่อมเกมจากแดนหลังสู่แดนหน้า การยืนตำแหน่งการวางตำแหน่งที่เหมาะสมช่วยให้เกมนั้นเล่นง่าย การวิ่งไล่บอลกันแบบสุดตัว ช่วยเพิ่มโอกาสในการกดดันและตัดบอลได้เพิ่มมากกว่าเดิม และสิ่งเหล่านี้เองมันยิ่งช่วยอำนวยให้ Dirk Kuyt นั้นสามารถขึ้นเกมและหาจังหวะการทำประตูได้มากกว่าเมื่อก่อน แถมในบางครั้งเขายังเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสสร้างสรรค์จังหวะ ให้เพื่อนร่วมทีมมีโอกาสเข้าไปทำประตูอยู่หลายครั้ง ซึ่งในบางนัดมันก็เป็นชัยชนะที่พวกเขาสามารถเก็บ 3 แต้มและไต่เต้าไปสู่แชมป์ได้ และมันก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ Dirk Kuyt ได้โชว์ของงัดฟอร์มสุดโหดออกมาได้อย่างโดดเด่นกับเฟเยนูร์ดทั้งยิง ทั้งจ่าย ทั้งแอสซิสต์ได้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลแต่ว่าเรื่องของสถิติตัวเลขในคราวนี้ มันค่อนข้างต่ำมากไปหน่อยนะครับ ทั้งการยิงประตูและการทำแอสซิสต์เพราะว่าในปีนี้เองเฟเยนูร์ดต้องตกรอบบอลถ้วยตั้งแต่รอบแรกๆ ส่งผลให้ทีมของพวกเขานั้นมีแมตช์การลงเล่นที่น้อยลงตามไปด้วย แต่ว่าถ้าเกิดมองในเกมลีกจำนวนกว่า 34 แมตช์ Dirk Kuyt ลงเล่นไปมากกว่า 33 แมตช์แล้ว แถมยังลงตั้งแต่ต้นเกมลากยาวจนจบ 90 นาทีพลาดเพียงแค่นัดเดียวนั่นคือนัดรองสุดท้ายก่อนปิดฤดูกาล ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดในคราวนี้มันควรจะจบแบบสวยงามก่อนที่ Dirk Kuyt จะย้ายทีม แต่ในความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะว่าครั้งนี้มันก็เป็นอีกครั้ง ที่เฟเยนูร์ดจบได้เพียงแค่อันดับ 3 ของตาราง ไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครอบครองได้ ส่วนแชมป์บอลถ้วยต่างๆ พวกเขาก็จอดตั้งแต่รอบแรกๆของการแข่งขัน ส่งผลให้พวกเขาไม่มีถ้วยอะไรมาประดับสโมสรเลย และหลังจากจบฤดูกาลปิดลีกในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2006 ได้มีข่าวลือว่า Dirk Kuyt ได้มีการสัมภาษณ์ว่าเจ้าตัวยังคงมีความสุขอยู่กับทีมเฟเยนูร์ดแต่ว่าในฤดูกาลถัดไป เขาจะต้องมีการโยกย้ายไปเล่นให้กับทีมในเกาะอังกฤษอย่าง premier league เป็นเหมือนการบอกลาแฟนบอลเฟเยนูร์ดแบบไกลๆว่าในฤดูกาลหน้าจะไม่มีเขาอยู่ในทีมอีกต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าข่าวการย้ายทีมของ Dirk Kuyt ในคราวนี้ สร้างความเสียใจไม่น้อยให้กับแฟนๆเฟเยนูร์ดที่พวกเขาจะต้องเสียนักเตะคีย์แมนคนสำคัญ ที่เปรียบเสมือนกับห้องเครื่องแนวรุกไปให้กับทีมในอังกฤษ แต่เรื่องแบบนี้เองเราจะไปโทษ Dirk Kuyt มันก็ไม่ได้ เพราะว่าใครๆต่างก็อยากจะเติบโต และไปไขว่คว้าความสำเร็จกับทีมที่ใหญ่กว่า แน่นอนว่าโอกาสแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แต่ Dirk Kuyt เนี่ยสมควรจะได้รับโอกาสแบบนี้เป็นอย่างยิ่ง ด้วยศักยภาพร่างกายที่ยังคงแข็งแรง ฟิตปั๋ง ลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีปัญหานอกสนาม ไม่มีเรื่องเสียหายต่างๆ ให้กับสโมสร ฟอร์มการเล่นก็คงเส้นคงวา แถมยังเล่นได้เป็นอย่างดีตั้งแต่ฤดูกาลแรก จนถึงฤดูกาลสุดท้ายในการค้าแข่งกับเฟเยนูร์ดไม่ว่าจะเป็นการยิง การจ่าย การแอสซิสต์การสร้างสรรค์จังหวะ การสร้างโอกาสมากมาย ช่วยให้ทีมมีเปอร์เซ็นต์ในการชนะที่มากกว่าเดิม และไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ ว่าทำไมทั้งนิวคาสเซิลและ liverpool ต่างต้องการตัวของ Dirk Kuyt ไปเป็นหัวใจหลักของสโมสร และเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลปี 2005-2006 ของ Dirk Kuyt ภายใต้สีเสื้อของเฟเยนูร์ดฤดูกาลสุดท้าย เขาลงเล่นให้กับทีมรวมทุกรายการไป 37 นัด ยิงไป 25 ประตู และทำได้อีก 19 แอสซิสต์พาทีมจบที่อันดับ 3 ของตาราง ดีกว่าฤดูกาลที่แล้ว 1 อันดับ แถมยังเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูได้มากที่สุดของทีม โดยยิงไปมากกว่า 22 ประตู และยังเป็นอันดับ 3 ของผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดในลีกฮอลแลนด์ โดยอันดับหนึ่งได้ตกเป็นของยอดนักเตะจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอย่างคาสแยงฮุนเตลา ที่เรียกได้ว่าฟอร์มตอนนั้นขึ้นมือแบบสุดๆ ไม่ต่างกัน และหลังจากการระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเฟเยนูร์ดเป็นเวลามากกว่า 3 ฤดูกาลทำให้หลังจากจบฤดูกาลปี 2005-2006 Dirk Kuyt ได้ตัดสินใจในการตอบรับข้อเสนอ เพื่อย้ายเข้าสู่ทีมใน premier league อังกฤษอย่างหงส์แดง liverpool ด้วยมูลค่าค่าตัวที่สูงถึง 18 ล้านยูโร และเป็นหนึ่งในนักเตะความหวังคนใหม่ของลิเวอร์ ที่จะพาทีมของพวกเขานั้นก้าวเป็นผู้นำของยุโรปได้ในไม่ช้า และนี่เองก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดการเดินทาง ของทั้ง Dirk Kuyt และเฟเยนูร์ดที่อยู่ด้วยกันมาทั้งหมด 3 ฤดูกาล เชื่อได้ว่าแฟนๆ หลายคนของเฟเยนูร์ดน่าจะคิดถึง Dirk Kuyt ไม่น้อย ซึ่งเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูกัน ว่าในวันที่ Dirk Kuyt ได้กลายเป็น Red Machine เป็นเครื่องจักรสีแดงเขาจะนำพา liverpool ไปถึงจุดไหน และเส้นทางชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราได้รู้กันอย่างแน่นอนรอติดตามกันใน part หน้าได้เลยครับ